โอ้โห ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ ซีอีโอ เอ็มบัปเป้ครับไม่ปลื้มครับหัวร้อนสุดๆเลยนะครับ สับฮาคิมี่เละเลยนะครับ บอกว่าจ่ายบอลได้ห่วยแตกมาก ขอโทษแค่นี้คงไม่พอนะครับ คิลิยัน เอ็มบัปเป้ครับกองหน้า ซีอีโอ ของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยต่อว่าอัชราฟ ฮาคิมี่ครับแบ็คเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจ่ายบอลไม่ได้เรื่อง แม้เพื่อนเนี่ยจะขอโทษแล้วก็ไม่พอนะครับ อันนี้มันหลุดมาจากวิดีโอของ Amazon Prime นะครับเผยคลิปจังหวะที่นักเตะทั้งสองคนเนี่ยคุยกันเรื่องลูกจ่ายของฮาคิมี่ครับระหว่างเดินอยู่ในอุโมงค์ช่วงพักครึ่งนะครับทางด้านของ ซีอีโอ เอ็มบัปเป้ครับไล่ให้ฮาคิมี่เนี่ยกลับไปดูภาพช้าโดยด่วน พร้อมบอกว่าการกล่าวขอโทษอย่างเดียวนะคงไม่พอกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสอย่างเอ็มบัปเป้ครับที่ดูไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่พูดออกมาว่าว้าสาบานเลยกลับไปดูวิดีโอซะ ทางด้านของฮาคิมี่ครับตอบกลับแบบเรียบๆบอกว่าก็ถ้าแบบนั้นน่ะผมก็ขอโทษด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเอ็มบัปเป้ไม่ค่อยยอมรับคำขอโทษครับพร้อมบอกว่าขอโทษมันไม่พอหรอกจ่ายบอลดีๆสิฟะ โอ้โหพูดซะขนาดนี้เลยครับโอ้โหถือว่าเหิมเกริมมากๆนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ครับคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่เกิดคำถามมากมายครับต่อความสัมพันธ์ของบรรดานักเตะของเปแอสเชที่ตกเป็นข่าวว่าไม่กินเส้นกันอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้โหถือว่าตอนนี้มันจะเลยเถิดไปหรือเปล่าครับสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับทุกอย่างมันคือโอ้โหสุดจัดจริงๆนะยอมเขาจริงๆนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับการกระทำของเอ็มบัปเป้ครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม